วิธีปรับแต่ง widget ให้ใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ Google บน iPhone ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาแชร์วิธีการปรับแต่ง widget ของแอป Google บน iPhone และ iPad นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถปรับแต่งปุ่มต่างๆ ให้แสดงบนหน้าจอได้แล้ว จากก่อนหน้านี้นะครับ จะมีหัวข้อกำหนดไว้เพียง สาม อย่าง นั่นก็คือ Google Lens Voice Search และ Incognito ซึ่งตอนนี้นะครับสามารถปรับแต่งได้เป็น สี่ ฟีเจอร์ หรือ สี่ ปุ่ม และมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกนะครับ สำหรับวิธีการเพิ่ม widget Google บน iPhone นะครับ ก็สามารถกดค้างได้ที่หน้าจอของ iPhone จนรูปไอคอนของ application ต่างๆ สั่นนะครับ หลังจากนั้นไปที่ปุ่มแก้ไขที่มุมซ้ายบน แล้วเลือกเพิ่ม widget หลังจากนั้นนะครับ ก็หา widget ของ Google ซึ่งหากหาไม่เจอนะครับ เราสามารถพิมพ์ค้นหาได้ที่ค้นหา widget ด้านบนนะครับ และเมื่อเราเจอ widget ของ Google แล้วนะครับ ก็เลือกรูปแบบที่ต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่มเพิ่ม widget ที่ด้านล่างได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็ปรับเลื่อน widget ที่เพิ่มเข้ามาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มเสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อย และการปรับแต่งฟีเจอร์ต่างๆใน widget Google นะครับ เราสามารถทำได้โดยเข้าไปที่ application Google หลังจากนั้นนะครับก็ไปที่ตั้งค่าใน ไอ ดี ของเรานะครับ ที่มุมขวาบน ซึ่งเมนูตั้งค่านะครับจะอยู่ด้านล่าง เมื่อมาถึงเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้ไปที่ widget ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกเลยนะครับ ตั้งแต่ธีม widget นะครับ ไปจนถึงเมนูต่างๆ ที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ จะมีอยู่ สี่ ปุ่ม ซึ่งเราสามารถเลือกคุณสมบัติหรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Gemini การบ้าน ไม่ระบุตัวตน Google Lens จับภาพหน้าจอการค้นหาเพลง แปลภาษา หรือค้นหาด้วยเสียง เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่า widget ของ Google บน iPhone ของเราแล้วนะครับ ซึ่งแอดมินลองใช้ปุ่มต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างได้ผลดีเลยทีเดียว ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะลองโชว์ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าฟีเจอร์ต่างๆของ Google ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างลองใช้ฟีเจอร์ Google แปลภาษานะครับ เราก็สามารถกดคลิกใน widget Google แปลภาษานะครับ ซึ่งสามารถใช้ iPhone ของเราถ่ายไปยังตัวหนังสือภาษาที่เราจะแปลได้เลยนะครับ แล้วทาง Google นะครับก็จะแปลภาษาที่เราต้องการมาให้ ลักษณะก็จะเป็นแบบคลิปนี้เลยนะครับ หรือในส่วนของการค้นหาเพลงนะครับ เราสามารถค้นหาได้ผ่าน Google แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ซึ่งเมื่อเราไปเจอเพลงที่ชอบ หรือว่าอยากฟังเพลงที่คุ้นหูนะครับ แต่นึกไม่ออกว่ามันคือเพลงอะไร หรือไม่รู้ว่าคือเพลงอะไร เราสามารถกดไปที่ฟีเจอร์นี้นะครับ แล้วสามารถร้องหรือฮัมเพลง หรือว่ายื่นไมค์ของ iPhone ใส่เพลงที่เราชอบนะครับ ซึ่งเพลงที่ได้นะครับ ลองฟังแล้วก็ตรงกับที่ Google ค้นหาเลยทีเดียว หรือจะเป็นในส่วนของ AI Chatbot จาก Gemini นะครับ ซึ่งทางเราลองใช้ดูแล้วก็ให้ผลลัพธ์ออกมาได้ดีไม่แพ้กัน และในส่วนของการทำการบ้านนะครับ ซึ่งหากโจทย์การบ้านของเราเป็นสมการตัวเลขที่เคลียร์และชัดเจน ไม่ต้องทำการแทนค่าใดๆนะครับ Google สามารถแก้ไขโจทย์ปัญหาให้เราได้ในคลิกเดียว เพียงส่องไปที่โจทย์ปัญหา แล้วถ่ายรูปโจทย์การบ้านเท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นสมการง่ายๆ ซึ่งแอดมินนะครับได้ลองใช้หนังสือสมัยเรียนให้ Google นะครับทำโจทย์การบ้านในเรื่องของ Factorial ก็สามารถแก้ไขโจทย์ปัญหาได้เช่นกัน ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ใช้บ่อยนะครับ นั่นก็คือ Google Lens ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็มีความแม่นยำตามความคาดหมาย โดยทางเรานะครับได้ลองค้นหาตัว Diamond Selector นะครับ หรือว่าเครื่องตรวจเพชร และเครื่องปริ้นขนาดเล็กนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าสนใจสำหรับ Google Widget ใน iPhone นะครับ ก็ถ้าใครลองไปเล่นแล้วนะครับ สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้ ซึ่งระหว่างที่รอ Apple Intelligence นะครับ ก็สามารถใช้ AI จาก Google ก่อนได้เลย และหวังว่าจะชอบวิธีการปรับแต่งวิดเจ็ตแอป Google บน iPhone ในคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งถ้าหากมีใครสงสัยหรือติดขัดในส่วนไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change, change the world. เพราะว่าเรากำลังแค่ชิ Up and up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.